Apo so cute สวัสดีค่ะ วันนี้อาโปมาแกะกล่องสุ่ม CRYBABY Powerpuff Girls ค่ะ ตัวที่อาโปอยากได้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ มาแกะกันค่ะ มีอันนี้ด้วยค่ะ
อ่าอันนี้น่าจะได้ตัวไหนเนี่ย แกะเลย ลุ้นลุ้น
มาดูกันค่ะว่าจะได้ตัวไหน ได้ตัวนี้ค่ะ
อืม
ได้ตัว brushing teeth blossom ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือแปรงสีฟันกับแก้วแปรงฟันค่ะ
อ่ะลองประกอบดูเลยค่ะ
มีเก้าอี้ด้วยค่ะ
นอนไปก่อนก็ได้ค่ะ
มันตั้งไม่ได้ค่ะ
อ่ะแกะ <laughs> โอ้น่ารักเนาะ ตัวใหญ่เหมือนกัน
มีเก้าอี้ มีแก้ว แล้วก็แปรงสีฟันค่ะ แล้วก็ประกอบค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปรงสีฟันค่ะ
อืมแน่นแล้วค่ะ อ่ะ โชว์หน่อย
สวยมากค่ะ
น่ารักเนาะอ่ะหมุนหมุนหน่อย โอ้ผมข้างหลังน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
อ่ะกำลังแปรงฟันปูก็ต้องแปรงฟันบ่อยๆด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
มีแก้วแล้วก็มีแปรงสีฟัน
ตรงด้านหลังมีตรงนี้มีหัวใจด้วยค่ะ
อืม ชอบใช่ไหมโอเค
มาดูการ์ดกันค่ะ
อืมค่ะ
นี่ค่ะ เป๊ะเลยค่ะ
เอาเป๊ะไหมเป๊ะไหม
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ